ลูกขออนุญาตถ่าย คลิปนะคะ ลูกขออนุญาตถ่าย พ่อปู่นิลกาฬ
อ๋อ
นาคราช แล้วก็ แม่ย่า อันนี้คือแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ที่อยู่คู่กับ พ่อปู่พญานิลกาฬนาคราชนะคะ ท่านสวยงามมากเลยค่ะ
คนมันเยอะอยู่ เร็วเร็วไปดูช้าง เออโอเค เออเดี๋ยวไปคุย
ไม่เป็นไรเขาถ่ายแต่รูปท่านก็พอตัวเองจะถ่ายคู่กันละ
ไม่
ไม่เนาะ ไม่ถ่าย ลูกขออนุญาตถ่าย คลิปนะคะ ลูกขออนุญาตถ่าย พ่อปู่นิลกาฬ
อ๋อ
นาคราช แล้วก็ แม่ย่า อันนี้คือแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ที่อยู่คู่กับ พ่อปู่พญานิลกาฬนาคราชนะคะ ท่านสวยงามมากเลยค่ะ